เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda Accord นะครับ ปี สองพันสาม เครื่องเกียร์ดีสีสวยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าหรูหราเลยเดียว ตัดลายไม้ด้วยภายในตัดลายไม้ครับ กับราคาสุดคุ้ม ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถผู้บริหารเบาะปรับไฟฟ้า เครื่องดีเกียร์ดีครับ แอร์หนาวครับ เย็นฉ่ำๆเลย พร้อมใช้ได้เลยครับ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่ครับ ทั้งคนนั่งคนขับ ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆ บอดี้ดีครับ ตะเข็บซอกมุมเดิมๆ ไม่มีชนหนัก ปี สองพันสาม ครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทสุดคุ้มครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย สีสันเดิมบ้าง อาจจะมีซีดมีด้านกันบ้างครับ เลเกอร์ด้านแดดเลียบ้างนะครับ พิกัดดูรถอยู่เดอะมอลล์บางแค ภาษี หกแปด ครับ เล่มพร้อมโอน สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ